วันนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาทำงานประดิษฐ์นะครับ อันนี้เนื่องจากว่าสายไฟของผมม้วนนี้นะครับ มันมีความยาว100 เมตรนะครับ ทีนี้พอเราตอนม้วนเนี่ยจะพบปัญหาว่าสายมันจะพันกัน มันเกิดความยุ่งยากมากเลยตอนที่จะเอาไปใช้ในครั้งอื่นๆนะครับ ตอนเก็บเนี่ยเราก็ม้วนแบบไม่ได้เป็นระเบียบนะฮะ แต่ทีนี้ถ้าเกิดว่าเราซื้อไอ้ตัวม้วนที่มันเป็นสแตนเลสมันเป็นโลหะมันเป็นอลูมิเนียมเนี่ย ราคามันก็ขึ้นไปที่หลักพันอยู่เนาะ ทีนี้ก็ดูเหมือนว่า มันจะเยอะอยู่ ทีนี้ก็เลยมาทำเป็นงานประดิษฐ์นะครับ อันนี้ก็คือใช้ท่อ PVC นะครับ ผมใช้2ท่อนนะครับ แล้วก็แต่ละท่อนเนี่ยจะมาตัดให้ความยาว 16 เซน16 เซนนี้ก็มีอยู่ 32 ท่อนนะครับ แล้วก็จะตัดเป็น 10 เซน10 ท่อนนะครับ แล้วก็ได้สั่งอันนี้มา อันนี้ ก็ได้สั่งอันนี้มา เดี๋ยวจะมาลองแกะดูก่อนนะครับ คือตัว ที่สั่งมานี่เป็นตัวต่อ ท่อ PVC นะครับ เป็นข้อแยกข้องออะไรต่างๆที่เป็น ตัวต่อ พอเราแกะออกมาแล้ว ซื้อมาถึงมาแบบใหม่ๆเลยนะฮะ ก็คือเป็นตัวนี้ ใช้ตัวนี้เขาเรียก3ทางเนาะอันนี้ใช้ทั้งหมดก็มี16ตัวนะครับ16ตัว แล้วก็ ตัวนี้เขาเรียกข้องอ ก็จะใช้16ตัวเหมือนกันนะครับ อันนี้ผมใช้ขนาด4 หุน นะครับ แล้วก็อันนี้เขาเรียก5ทาง 5 ทางนี้เราจะใช้8ตัวนะครับ อันนี้ก็ตัดมาเกือบได้ครบแล้วนะครับเดี๋ยวตัดเพิ่มอีกนิดนึงแล้วก็จะมาประกอบ อันนี้ท่อ PVC 2 ท่อนนะครับผมก็ได้ตัด ออกมาเป็นขนาด16 เซน ได้32ท่อนนะครับ แล้วก็ขนาด10 เซนได้เป็น28ท่อนทั้งหมดเนี่ย ก็คือเป็น60ท่อนนะครับก็คือแบ่งกัน แหละ ท่อน10เซนเนี่ย14ท่อน ต่อ1ท่อนยาวนะครับแล้วก็อันนี้16เซน16ท่อน ต่อ1ของท่อนยาวทีนี้มาประกอบแล้ว ทีนี้มาประกอบ งาน DIY ของผมนะครับเริ่มด้วยตัว5ทางนี้ก่อนนะฮะ5ทาง เพื่อนๆมาดูไปด้วยกัน นะครับ ผมก็เอา ท่อ PVC ขนาด18เซน ท่อ PVC ขนาด16เซนมาต่อ ให้ครบ4ทาง4ด้าน แล้วยังไงต่อ เดี๋ยวจะ มาดูกัน พอ เอามาต่อ4ทางเรียบร้อยแล้วเดี๋ยวจะขอดูตัวอักษร ผมก็เอา4ทางอีกตัวหนึ่ง มาต่อเข้าทาง ด้าน ขวานะครับ ด้านขวาตรงนี้ มันจะเป็นยังไงรอลุ้นกันรอลุ้นกัน แล้วก็4ทางตัวที่2ที่อยู่ทางด้านขวาเนี่ย ผมก็ต่อให้ครบ ทั้ง4ทาง ต่อให้ครบทั้ง4ทางคือ บนล่างซ้ายขวา เท่ากับว่าตอนนี้ผมมีตัว5ทาง เอาออกมา2ตัว แล้วก็จะมีตัวซ้ายกับตัวขวา ตัวซ้ายเนี่ยผมเสียบเข้าไป4ทาง คือทางที่หันมาทางด้านผมเนี่ยผมยังไม่เสียบนะฮะ แล้วก็ ทางที่มันหันไปทางด้านขวาเนี่ย ผมก็เอา5ทางอีกตัวหนึ่งมาเสียบนะครับหลังจากนั้นด้านบน ด้านขวาด้านล่าง ก็เสียบเพิ่มก็เท่ากับว่า5ทาง2ตัวนี้ต่อกันแล้วนะครับ ทีนี้ผมก็เอา5ทางอีกตัวหนึ่ง มาอีกนะครับ เดี๋ยวผมจะดูจุดสังเกต อันนี้ ตัวอักษรมันอยู่อย่างนี้ อย่างนี้ครับ เอาตัว5ทาง อีกตัวหนึ่งมาเสียบ 5ทางตรงนี้ดวงอักษรมันอยู่อย่างนี้ ดวงอักษรอยู่อย่างนี้ ตรงนี้ก็ต้องอยู่อย่างนี้ดวงอักษร แล้วก็มาเสียบต่อกัน ตอนนี้เท่ากับว่าผมมี5ทางทั้งหมด4ตัวนะครับ คือ2ตัวบนแล้วก็2ตัวล่างเอามาเชื่อมต่อกัน แต่ละทางแต่ละแยกของตัว5ทางเนี่ย ผมก็เอา16เซนนะครับมาต่อ เห็นเป็นรูปเป็นร่างเขาแล้วนะครับทีนี้ต่อไปผมจะเปลี่ยนไปเป็นตัว3ทาง เพื่อนๆดูไปด้วยแล้วก็ร่วมลุ้นกับผมไปด้วยนะครับ ว่าผมจะทำยังไงต่อไปกับไอ้นี้ ผมต่อ3ทางเข้าที่ด้านบน ต่อ3ทางเข้าที่ด้านบน3ทางเข้าที่ด้านบนเรียบร้อย แล้วผมก็ต่อ10เซน เข้าที่ด้านบน แล้วก็10เซนต่อตรง5ทาง แล้วก็ต่อ10เซนตรง5ทางอีก อย่างนี้ครับเพื่อนๆครับ ทีนี้ ยังไงอีก ก็เอา3ทางมาเพิ่มอีกต่อที่ปีกขวา แล้วก็เอา10เซน โอ้ไม่ผมจะร่วงแล้ว เอา10เซนมาต่อ เพื่อเป็น10เซนทำไมต่ออย่างนี้ ต่อเพื่อเชื่อมระหว่าง ชุดหน้ากับชุดหลังนั่นเองนะครับเพราะว่าไอ้ตรงนี้มันจะมีชุดหน้าแล้วก็ชุดหลัง ชุดหน้าแล้วก็ชุดหลัง แล้วก็เอา10เซนมา เสียบอีก เพื่อนเพื่อนเห็นไหมว่าด้านไหนที่ส่วนอันนี้มันขาดอยู่ก็คือด้านล่างนั่นเองนะครับ ด้านล่างนั่นเองก็เอา3ทาง มาเสียบเพิ่มที่ด้านล่าง มาเสียบเพิ่มที่ด้านล่าง พอเสียบเพิ่มเสร็จก็เอา10 เซน มาอีก2อันนะ อย่างนี้นั่นเองนะครับอย่างนี้นั่นเอง ตอนนี้เราได้10 เซน ไปแล้ว โอ้รู้สึกเหนื่อยเลย ได้10 เซนไปแล้ว ทีนี้ ยังไงต่อฮะ ทีนี้ยังไงต่อก็ เอาตัวนี้ออกมาอีก5ทาง5ทางเอามาต่อเพิ่ม ต่อกลางอากาศแล้วฮะทีนี้ สังเกตตัวอักษรก่อนอยู่ตรงไหนอยู่ตรงนี้ แล้วก็เอา5ทางอีกตัวหนึ่งมา ตัวอักษรอยู่ยังไงตัวอักษรอยู่อย่างนี้ นะ ตัวอักษรตัวอักษรตัวอักษร จำได้ไหนมัน ท่อ PVC แล้วเดี๋ยวผมก็ เดี๋ยว ขออันนี้เอาอันนี้มาต่อเพิ่มให้ได้ ให้ครบก่อน ก็เหมือนเดิมเลยครับ เหมือนกับท่อนหน้าเมื่อสักครู่เหมือนกับส่วนหน้าเมื่อสักครู่ ตอนนี้ผมได้5ทาง ต่ออีกชุดหนึ่งแล้วนะครับมา2ตัวแล้ว แล้วผมก็เอา5ทางเพิ่มมาอีกตัวหนึ่ง เหลืออยู่อีก2ตัวสุดท้ายแล้ว ต่อเข้าไปตรงนี้ ต่อเข้าไปตรงนั้นแล้วก็เอา5ทางมาอีกตัวหนึ่ง5ทางเข้าไปอีกตัวหนึ่งแล้วก็ ต่อเข้าไปตรงไหนทีนี้ ต่อเข้าไปตรงนี้อ๋อ เอา16เซน เดี๋ยว คงต้องถอดอันนี้ก่อน ไม่งั้นมันก็ไม่เข้า ไม่งั้นก็ไม่เข้า เข้าแล้ว ผมจะต่อให้แบบเพื่อนได้เห็นรูปร่างคร่าวๆก่อน ว่ารูปร่างหน้าตามันน่าจะเป็นประมาณนี้ ประมาณนี้ รูปร่างหน้าตาเป็นประมาณนี้นะ แล้วก็เอา16ทางไปต่อเพิ่มให้มันครบ ด้านไหนอีกที่ยังไม่ครบ นี้ยังไม่ครบ ไม่ผมก็จะร่วงอยู่ด้วยนะครับ ทีนี้จะเห็นว่ามันยังขาดอยู่ขาดอะไรทีนี้ขาดอะไร ขาด3ทางในแต่ละด้าน เราก็เอา3ทางมา3ทางแต่ละด้านขาดอยู่ นี่ประมาณนี้ ประมาณนี้ ด้านนี้ก็เหมือนกัน มันก็แน่นไปแล้ว ผมจะ ติดแบบคร่าวๆไว้ก่อนจะได้เห็นภาพไว้ก่อนนะครับเดี๋ยวตอนปรับให้แน่นอีกทีแล้วก็เดี๋ยวค่อยมาให้ดูกันใหม่ จะได้นึกภาพก่อนจะได้ จินตนาการได้ก่อนว่าอ๋อมันอยู่ประมาณไหน ยังมีกี่อัน2อันบนล่าง แล้วก็เหลือ ด้านบนนะครับ ด้านบน16อันตัว3ทางผมต่อไปแล้ว15ตัวเหลืออยู่1ตัวสุดท้ายคือตัวที่16ต่อเข้าไปแล้ว ทีนี้จะมีคำถามต่อมาว่า ตรงนี้มันยังไม่ลงล็อกนะ เดี๋ยวเราค่อย ไปจัดให้มันลงอีกที คือตอนลงมันต้องลงพร้อมๆกัน ถ้าเกิดมันลงไม่พร้อมกันเนี่ยมันก็จะไม่ลง ทุกอันนั่นแหละถ้าเกิด มันไม่ลงไม่เข้ามันก็จะไม่เข้าเหมือนกัน เพราะว่ามันต้องเกาะซึ่งกันและกันนะอันนี้นะ16 ทางผมต่อ เอ้ยไม่ใช่16 อันเนี่ย เอ้ยไม่ใช่ ทำไมผมพูดผิด16 เส้นผมต่อไปหมดแล้ว ต่อไปแล้วกี่อันอ่ะเหลืออยู่2 4 6 8เหลืออยู่แค่8อัน ขออนุญาตนะครับเดี๋ยวไมค์ผมร่วง เหลืออยู่แค่8อันผมจะทำยังไงต่อไปกับ8อันที่เหลือ ตั้งขึ้น ตั้งขึ้นตั้งขึ้น นี่ ต่อไปนี่จะคู่กับ ตัวงอ ตัวงอนะครับ ก่อนที่จะไปถึงที่ตัวงอ ตรงนี้ก่อน10 เซนมาก่อน10 เซนมาอย่างนี้ แล้วก็ตัวงอมา2อัน ตัวงอมา2อันแล้วก็16 เซน มา1อัน อันนี้ครับเพื่อนๆครับที่ผมจินตนาการไว้ว่า จะเป็น ไอตัวขดสายไฟของผมแบบที่ว่า สมมาตร นี่แล้วผมก็เอา16 เซนมา ตรงนี้อีก ฟืบเข้าอย่างนี้ พอ นี้เสร็จ นี่ก็อยู่อย่างนี้นั่นเองนะครับ ทีนี้เราก็ไล่วน ทำรอบต่อๆไป ตัว งอเนี่ยทั้งหมดผมก็ใช้16ตัวนะครับ แล้วก็เอา16 เซนมา ทุกอย่างนี้ผมขอแค่เสียบให้มันอยู่ได้ก่อนจะได้เห็นภาพก่อนนะครับ ยังไม่พูดถึงความลงตัวความ แข็งแรง เอา16เส้นมาก่อน แล้วก็หมุนไป หมุนไป ผมได้ไป2ด้านแล้ว10เซนมา เข้าตรงนี้10เซนมา เข้าตรงนี้อ้าวข้องอมา อีก2ตัว16เซนมา1ชิ้น ข้องอมาอีก2ตัว16เซนมาอีก1ท่อน ผมก็ไป ตอนนี้ผมเหลือน่าจะนะผมเดานะ ว่า10เซนผมจะเหลืออยู่แค่4แล้วก็16เซนผมจะเหลืออยู่แค่2ผมเดาว่าอย่างนั้นเพราะว่าก่อนหน้านี้ผมนับแล้วว่า10เซนผมต้องมี28ท่อน คอยดูว่ามันจะพอดีไหม ถ้าไม่พอดีนี่วุ่นเลยนะอันนี้ เสียบเข้าไปปึ๊บ ข้องออีก2ตัว โอ้ เหลือ2ตัวสุดท้ายพอดีพอดีเป๊ะเลย นี่ครับเพื่อนๆครับ ขั้นตอน การทำ DIY ของผมเพื่อมาขด ไอตัว สายไฟก็เสร็จเรียบร้อยด้วยประการนี้ครับเพื่อนๆครับ ก็คือประมาณนี้เดี๋ยวผมจะลองขดลองทำให้แน่นก่อน แล้วก็จะลองขดสายไฟให้เพื่อนๆดูว่าพอขดเข้าแล้วเนี่ย มันเป็นยังไงบ้าง ใช้ได้ดีไหมเจออุปสรรคแล้วก็ปัญหายังไงเดี๋ยวมาดูกันนะครับ
อันนี้หลังจากที่ทำมาเรียบร้อยเป็นรูปสมมาตรเรียบร้อยแล้วนะครับแล้วก็ ลักษณะมันก็คือเป็นอย่างนี้นั่นเองนะครับเพื่อนๆครับ ตอนนี้ก็คือขด สายไฟอะไรเข้ามาเรียบร้อยแล้ว อย่าว่าแต่100เมตรนะครับนี่300เมตรก็ขดได้สบายๆเลยฮะทีนี้ สะดวก เอามาใช้เลยครับทีนี้ครับเราจะเอาไป เที่ยวชายทะเลเราจะต่อไฟไปใช้ที่ อุทยานไม่อุทยานเดี๋ยวไม่ใช่ ไปเที่ยวเขาไปเที่ยวอะไรแต่ถ้าเกิด ระยะทางมัน มากกว่า100เมตรก็คงจะต้องหาวิธีการอื่นๆที่จะ ทำให้เอาไฟฟ้าจากบ้านไม่ได้เช่นว่าเราไปเที่ยวชายทะเลนะมันไกลกว่า100เมตรก็ยกบ้าน ไปวางไว้ใกล้ๆอย่าให้เกิน100เมตรหลังจากนั้นเราก็คลี่สายไฟนี่แหละออกมาต่อนะครับก็คงจะทำให้เราง่ายแล้วก็สะดวกมากขึ้นแต่ถ้าเกิดเห็นว่าเอ๊ะการยกบ้านไปชายทะเลมันเป็นเรื่องที่ยากก็ยกทะเลมาใกล้บ้านแค่นั้นเองนะครับ ก็ ง่ายๆครับเพื่อนๆครับ ถ้าเกิด เพื่อนสนใจจะประดิษฐ์อะไรก็ ทำได้อย่างอิสระเลยนะครับเพื่อนๆครับ